ค่ะวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 30 ธันวาคมนะคะ 2561 นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมผาเลือดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุ้มผางนะคะ วันนี้เช้านี้เรามาเที่ยวน้ำตกทีลอซูค่ะ เรามาถึงตรงจุดชมผาเลือดนี้นะคะ แล้วก็แวะทำ ภารกิจส่วนตัวแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ น้ำตกทีลอซู นี่เรามาชม ผาเลือดเขาบอก ผาเลือดคืออะไร เดี๋ยวลองถามเขาดู นี่เขาน่าจะกำลังอธิบายอยู่
ธรรมดาได้ครับ แต่ว่าถ้ากรณีที่มันจะขึ้นสูงแป๊บนึง แล้วมันจะช่วงที่เราจะพ้นดอยเนี่ยฮะมันจะหักศอก พอหักศอกปุ๊บเรากลัวว่ารถจะสวนลงพอรถสวนลงปุ๊บ
อ๋อนี่เขาอธิบายการเดินทาง
เราต้องหยุด ถ้าหยุดแล้วรอบไม่พอครับ
เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าผาเลือดเป็นยังไง
ถ้าทางที่ดีก็ขึ้น โผล่ช่วงขึ้นเขาขึ้นโผล่ตรงประมาณนี้แล้วช่วงนี้รถมันเริ่ม
อันนี้เขาจะแบบมีลำธารไหลผ่าน
ไม่กลัวอย่างเดียว
นะคะ
เวลารถมันลงแล้วไปสวนกันตรงนั้นพอดี
นี่ ผาเลือดนะคะ
คือต้องหลบนะพอหลบกันจังหวะ
ตึ๊ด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 นี่ค่ะ มันเป็นหน้าผาค่ะ แล้วก็มี
เขาจะมีเจ้าที่อยู่
น้ำออกมาจากหน้าผานะ เมื่อคืนที่พี่เขียวเล่าให้ฟังอะ
วิธีเข้ามานอนน้ำตกคือได้ การเต็นท์นอน
แล้วก็ถ้าปล่อยให้มันแข็งมันก็จะ
เพียงแต่ว่าเราเข้ามา อย่าให้เกิน5 โมง
มีกลิ่นคาวเหมือนเลือดอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวไปลองถามช่างป้อมนะ ช่างป้อม ผาเลือดเป็นยังไงนะ
ครับ 14 โลก็ประมาณ1 ชั่วโมง
ผาเลือดก็คือว่ามันจะเป็นน้ำถ้าต้องมาหน้าฝน
ผาเลือดต้องมาช่วงฝน
น้ำมันก็จะไหลมาตามรูแล้วจะเป็นน้ำเป็นสีแดงต้นรากไม้มันจะเป็นสีแดง
อ๋อ
มันก็เลยเป็นเขาเรียกฉายาว่าผาเลือด
อ๋อ ที่มา
น้ำจะออกจากใต้ดินมาทะลุตรงหน้าผานี่มันต้องได้ระบบมันด้วย
ก็คือ อ๋อ
ก็คือระบบของความเย็นหมายถึงว่าอาจจะมี ช่วงที่มันมีอากาศเย็นจัด แล้วก็มีฝนนะฮะมีฝน หน้าผาตรงนี้มันเป็นหน้าผาหินปูน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นน้ำที่จากใต้ดินออกมาเนี่ยมันเกิดจากปฏิกิริยาของแคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมคาร์บอเนตที่จะดึงน้ำใต้ดินออกในช่วงที่มีระบบหรือว่าอุณหภูมิเย็นหรือว่าช่วงฝนตกเนี่ย แคลเซียมคาร์บอเนตจะทำปฏิกิริยากับหินปูน นะฮะ จากนั้นน้ำใต้ดินที่ไหลออกมาเนี่ยเผอิญว่ามันมีหลาย ๆ ช่วงที่มันผ่านรากไม้ใต้ดิน ผ่านรากไม้ผ่านยางไม้มา ปะปนมากับน้ำ พอมันมาทะลุออกตามหน้าผาเนี่ย ไอ้น้ำที่นำยางรากไม้หรือว่าสีรากไม้ออกมาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสีแดงๆและลักษณะน้ำค่อนข้างจะมีลักษณะหนืดนะฮะ พอมันติดตามหน้าผาเนี่ยถ้ามีเยอะมันก็จะค่อยๆติด ยาวลงมา ทำให้หน้าผามันดูเป็นสีแดงสีเลือด มันก็เลยกลายเป็นที่มาที่ชาวบ้านเขา
อืม
ส่วนหนึ่งเขานำน้ำที่ติดหน้าผานะไปผสมพวกสุราพื้นบ้าน หรือว่าสุรา
เมื่อ
อืม
ป่าเราเอาไปดื่มกินกัน
คืนที่ ดื่มมันเมื่อคืน
ครับ
อื
นี่แหละ
มันก็เลยกลายเป็นคำว่าเลือดผา
ม อื
คือชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยเลือดผามันออกปีไหนถ้ามันออก
ม
หรือว่าถ้ามันออกเยอะมันจะพอได้แต่ถ้ามันออกน้อยไม่ทันลิงฮะพวกลิงป่าจะมากินพวกลิงรอกลิงป่าครับมันกินได้
อืม มันกินได้ มัน เป็น
ครับลิงจะกินก่อนอยู่แล้วครับ ลิงจะรู้เลย
อ๋อเลยหมดไปใช่ไหม
ครับ
เป็นสมุนไพรอะไรแบบเนี้ยเหรอ
ลิงจะรู้เลยครับว่า
เมื่อคืนนะที่ดื่มอ่ะ
ช่วงไหนมันออกปีไหนมันออกมันรู้ด้วยโดยสัญชาตญาณ
โอ
มันไม่ได้ออก้ทุกปีเหรอพี่
ไม่ได้ออกทุกปีนอกจากว่าระบบมันได้
แล้ว
ระบบก็อาจจะเป็นเรื่องของระบบนิเวศด้านบนด้วยก็คือข้างบนเป็นป่าเบญจพรรณ เพราะฉะนั้นบางปีมันเกิดไฟไหม้ป่า
อ๋อ
พอเกิดไฟไหม้ป่าด้านข้างบนมันป่ามันจะโล่ง
เพชรอย่าไปใกล้
พอป่าโล่งเนี่ย ระบบมันไม่ได้ละก็คือระบบนิเวศไม่ได้ละ
และสรรพคุณที่เรากินเข้าไปนี่มันคือ
ไม่มีฮะยังไม่มีผลการวิจัยถึงขั้นนั้น
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้
อ๋อ แล้วทำไมลิงชอบมากินนะ
ไม่โปรดใช้
ลิงมากินอยู่
อร่อยเหรอ
จักรยานในการรับชม
แล้วครับตามสัญชาตญาณของธรรมชาติ
โอ
เพราะลิงพวก้นี้มันรู้ครับตรงไหนมากินเป็นยาได้หรือว่ากินเพื่อจะทดแทนยาที่มัน
เออมันต้องรู้ว่ากินเพื่ออะไรมันต้องรู้นะ
นั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอะไรเพราะเมื่อคืนเขียวกินไปเยอะ
แต่ข้อมูลของ มีข้อมูลการศึกษานะครับ แต่ยังไม่ใช่ผลการวิจัย ข้อมูลการศึกษาของท่านดร.อัศนี ดร.อัศนีท่านเป็นอดีตนะอดีตรองอธิบดีกรมทรัพยากรธรณี ท่านเคยศึกษาไอ้หน้าผาสีเลือดนี่แหละครับ
ที่มันล้างน้ำ
ก็อย่างที่ว่าครับมันเกิดจากปฏิกิริยาของแคลเซียมคาร์บอเนต
มันเขาเรียกเราปรับ
นะครับ ซึ่งที่มีพื้นที่ที่มีที่อุณหภูมิเย็นจัดหรือว่าช่วงที่มีฝน
ปรับตัว
มีฮะ
เมื่อวานไหมเราอาบน้ำเห็นไหมอยู่เราก็
อุ้มผางเรามีอยู่ประมาณ3 ที่
หนาวมากตอนแรกหนาว
ประเทศพม่าเราก็มีครับ ประเทศลาวก็มี
จ่ายค่านี่ไอ้อะไรนะ ที่
อ๋อป๊อกกี้20 บาทครับป๊อกกี้
นี่ค่ะ น้องสองถุงค่ะ
อ๋อ2ถุง25 50 บาทครับ
โอเคเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะคะ
พวกเครื่องดื่มมีนะครับ
ผาเลือดก็ข้อมูลก็ประมาณนี้นะคะ
พวกน้ำดื่มพวก
อธิบายได้ชัดเจนเห็นภาพมากค่ะ
สินค้าราคาที่นี่นะฮะเราบวกจากอำเภออุ้มผางมาแค่5
อันนี้คือให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
บาททุกอย่างเลยนะครับ ทุกอย่าง
ผาเลือด ก็ วันนี้เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะ ร้านค้าเล็กๆน้อย
สวัสดิการเล็กๆน้อยๆครับนำมาตอบแทนแล้วตอบแทนบุญคุณของผู้สูงอายุด้วยนะครับ มีคุณพ่อคุณแม่มาชงเองได้เลยนะ จริงๆผมลืมแนะนำ
ๆอ๋อ
นะชงฟรีเลยนะกาแฟร้อนๆนะครับกาแฟวันตินเนาะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ถ้ามาชงได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ
ค่ะ ค่ะเดินทางกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงน้ำตกแล้วนะคะ มาถึงคือมาถึงตรงที่เขาให้จอดรถอะค่ะแล้วเราต้องเดินเข้าไปเอง <laughs> แล้ว เอาขนมแอบในเสื้อค่ะพี่เขียว ก็เหมือนเดิมไม้กันสั่นใช้ไหมมีแต่ว่าไม่ค่อยชอบใช้ เดี๋ยวถ้ามันดูแล้วมันสั่นมากก็เดี๋ยวจะใช้ไม้กันสั่นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอุทยานนะ เขาก็ให้กางเต็นท์ได้ กางเต็นท์ นอน แคมปิ้งกันไปของเรานี่ไปกางอยู่รีสอร์ท ในตัวเมืองนิดนึง อันนี้คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางน้ำตกทีลอซู thailand อันนี้คือทางเข้านะคะ เรากำลังจะเดินเข้าไปที่น้ำตก นำโดยณอูด ปะจิงแก๊ส สวนลูกชาติน้ำตกทีลอซู ตอนนี้เวลา 10:19 น.
ถุง
เลิกงามยามดี
ก็ไม่ท้องดีวะ
เดินป่ายืดอกพกถุงขยะเขาบอก ป้ายเขาบอก
ทุกวันนี้ที่ยังไม่มีลูกก็เพราะเที่ยวอุทยานนี่แหละ อีกครั้งที่มีอะไรกันก็จะยืดอกพกถุงตลอด
แหม
เอาแหนมหรือหมู
เส้นทางการเดินก็ดูแล้ว เดินเท้า ไม่เอาหมูไม่เอา เดินเท้าปกติ อันนี้คือทางเข้านะข้างในไม่รู้ว่าจะต้องปีนป่ายหรือเปล่า
หมดพอดีอะถึงนั่นอะ
พี่หมอเข้าไปแล้วค่ะ ล่วงหน้าไปแล้ว ส่วนพวกเราก็ อ้อยอิ่งอยู่นะเข้าห้องน้ำบ้างอะไรมั่ง ซื้อของกิน ตามภาษา อันนี้วันนี้แผนการของเราวันนี้ก็คือ จริงๆอ่ะน้ำตกเนี่ย เขาก็จะเช่ารถ ได้ แต่ว่า ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะแล้วเราไม่ได้จองล่วงหน้า เพราะนั้นรถก็เต็ม เรือเต็ม เราจะได้นั่งเรือ ล่องแก่งประมาณ ช่วงบ่ายค่ะ ช่วงเช้านี่เราก็เลยเอารถส่วนตัว เข้ามาเที่ยวน้ำตกก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับไป ก็ไปขึ้นเรือยางเพื่อที่จะล่องมาน้ำตกอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ไม่ถึงน้ำตก
อ๋อไม่ถึงน้ำตก
ก็ล่องมาตามที่ว่า เขามีพื้นที่ให้
โปรแกรมวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ตรงถึงด่านป่าไม้นะคะ เขาห้ามเอาอาหาร เครื่องดื่มเข้าได้ แต่ว่าอาหารห้ามเอาเข้าไปนะคะ ระยะทาง 1.5 กิโล ใช้เวลาเดินประมาณ 30 นาที
รถครับ ไป แต่ตอนนี้ไม่ได้อัดแล้ว
อันนี้ก็คือเราผ่านด่านคนตรวจคนมาแล้วนะคะ
นี่แหละเขาเดินแบบนี้แหละที่สั่นปวดหัวแทบอ้วกอ่ะ
แล้วก็ เป็นทางก็เป็นทางปูนนะคะ ระยะทางก็ 1.5 กิโลเมตร 1 กิโลครึ่ง ไม้กันสั่น ช่วยไม่ให้สั่นขึ้นลง แต่สั่นข้างไปข้างมาซ้ายขวา เราคงต้องซื้อ ไอ้ รุ่นที่มัน เลเวลสูงสูงสูงกว่านี้
สี่แกนเลย ต้องรุ่นสี่แกนนะ
ไม่รู้อ่ะ
ซ้ายขวาบนล่างกันหมด กระเป๋ามาเอากระเป๋ามา
เส้นทางก็ เขียวชอุ่ม ไปด้วยต้นไม้ อากาศก็เย็นๆ เย็นเลยแหละ
ดูที่ทางเดินดิ ความชื้นมันเยอะนะ ก็จะมีพวกปฏิภาณขึ้น
ปฏิภาณนี่คือ
มอส
<laughs> หมอ
เฟิร์น
เพื่อนๆไปกันหมดแล้ว
เนี่ยข้างๆทางก็มีน้ำตกแล้วเนี่ย น้ำพุ
ไม่ใช่นั่นเขาต่อท่อมา ท่อแตก นักท่องเที่ยวก็
ไปเนี่ย
ไม่เยอะมาก
ไปด้วยกัน
แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยหรือน้อย นักท่องเที่ยวพอสมควรนะคะ กำลังดีอย่างนี้ดีกว่า ไม่เบียดเสียด เพราะว่าด้วยระยะทางที่เข้ามาที่เนี่ยมันค่อนข้างไกลนะ อันนี้เราเดินมาเจอไอ้นี้ค่ะ โป่งเทียม โป่งเทียม โป่งก็คือน่าจะเป็น ดินโป่ง ที่เขาสร้างขึ้นมา เพื่อให้สัตว์ป่ามากิน น่าจะคือตรงนี้ หรือว่ามันเกิดขึ้นเอง แต่คำว่าเทียมก็คือเราน่าจะสร้างขึ้นมานะ
สร้างขึ้น ให้สัตว์ป่า
เดินต่อไป เส้นทางก็คงจะเป็น ทางแบบนี้ค่ะ ตลอดเส้นทาง 1.5 กิโล เดี๋ยวมีอะไรพิเศษพิเศษ ก็ ค่อยนำเสนอนะคะ
น้อง
ต้นไข่เน่า
ไอ้ลูกที่แม่ชอบกินนะไอ้มอส
เน่าที่มันลูกกิน
เหมือนจะถึงแล้วหรือเปล่า
ซ้ายขวาในชั้นแรก
เฮ้ย
อ๋อมันมีหลายชั้นเหรอ
ไม่ไปแล้วอะเอาตรงนี้แหละ
สวยมากไม่เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปแล้ว เอาตั้งแต่ชั้นแรกก่อนเลย
โอ้นี่มันก็ 10:30แล้วนะ
โอ้ยแม่งไม่ไป ไอ้สังไกด้านะเสือมาไม่ถึงนะ
ตรงนี้มันสวยแล้ว
เดินไปแค่
ไปได้อีกลูกไม่สั่ง
400-500 เมตรจะถึงไอ้นี่แล้ว สังกาลิล่านะ
ถึงตรงเขาเรียกตรงนี้เรียกอะไรเอ่ย
เอาไปด้านโน้น
ผ่านน้องผ่าน
สายใยแห่งชีวิต
อ๋อน้ำตกทีลอซูสวยจังอะ
เราขึ้นไปข้างบนก่อน
คงจะเป็นชั้นแรกของเขาอะนะ
เนาะ
ไปอีก เดินต่อไป
ไม่ใช่สวยแล้ว แล้วที่เราไปแล้วเอราวัณเหรอ อยู่กับเอราวัณก็น่าไป เอราวัณสวยมาก
นั่นแค่เอราวัณที่จะเจอเอราคืนนะโอ้โหแจ่ม
เอราวัณมองไม่เห็นนะ
เห็นไหมธรรมชาติมันสร้างหินปูน
เดินมาถึงไหนแล้วเนี่ย
ใกล้ถึงน้ำตกแล้ว
ใกล้ถึงน้ำตกแล้วแหละ
เหนื่อยไหม
นี่เรามาเจอ ตรงนี้
นี่เราเดินมาทั้งหมดกี่โลแล้วเนี่ยพี่25ได้ไหม
<laughs> ข่าว 1.5 กิโลจะไป25ตอนไหน
จาก 32
1 โลฟ้า
โอ้ยเจอหน้าผาน้ำตกค่ะ สวยงาม นี่เราเห็นแค่ตรงนี้นะ ยังว่าแบบมันสวยเลยอะ
กดติดตามตอนต่อไปเดี๋ยวเรากำลังตอนนี้เรากำลังจะเข้าไป
ไป เดี๋ยวเราต้องเข้าไปให้ใกล้กว่านี้อีก
ใกล้กว่านี้
เข้ามาใกล้ทุกทีแล้วค่ะ ตอนนี้ พี่เล็กเครื่องฮีทค่ะ
เออ
<laughs>
ความร้อนขึ้นเหรอ
ความร้อนขึ้น
เจ็ตสกีมันจะเข้ามาถึงไหม ล่องมาจากข้างล่างมันเลยแฟตขึ้นมาเลยอ่ะ
มันก็จะโดนหินนะใช่ปะ
โดนหินมันต้องตกเป็นชั้นนะ
มัน มันมีหิน ใช่เวลาล่อง หินงอกหินย้อยมัน
โน้มตัวไปข้างหน้าพี่เล็ก
นะ
เวลาขึ้นน่ะ มันจะ
เนี่ยนม
โน้มตัวไปข้างหน้า
ติดพื้น นมติดพื้น
<laughs>
คว่ำเลยทีนี้โอ้โหโน้มเยอะไปหน่อย
โอ้นี่เดินง่ายพอผ่านน้ำหยด
เอามาแล้วเรือพี่ไปแล้วใช่ไหม
พี่เล็กแกบอกว่าพี่ทอนแกหลอกไปปล่อย
เออสบายปอยอ่ะ
แต่ทีนี้ว่าพี่เล็กเดินได้ไง เสียความตั้งใจเลย
โอ้โหเนี่ยมันเป็นปลาแบบมันธรรมชาติสุดนี่ถ้าเราเป็นในโซน
แล้วก็เดินมาถึงแล้วนะคะ เห็นช่องป้อมแล้ว ก็แสดงว่าน่าจะถึงแล้ว ช่วงที่จะถึงอันนี้ค่ะ ทางมันก็จะชันๆหน่อยนี่ค่ะ ทางก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ก็ได้อยู่ มันเป็นบันไดขึ้นลงง่าย ว้าว ว้าว ถึงแล้วทีลอซู
เราจะเห็นน้ำตกมันต้องท่านี้นะ
โอ้ยถึงแล้วก็หายเหนื่อยค่ะดู สวยงามมาก นั่น ก็ถือว่าน้ำไม่น้อยนะคะ แต่ก็คงไม่ได้แบบ
ปั๊มเก่งเว้ย
เยอะ มากกำลังสวยอะประมาณเนี้ย เป็นไงพี่ตูนเหนื่อยไหม กว่าจะมาถึงก็ เหงื่อเม็ดใหญ่เหมือนกันค่ะ นี่บรรยากาศโดยรอบ ทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วก็ ถ่ายรูปกันอยู่นะคะ
น้ำมันเป็นชุดของอะไรที่ไหน
เดี๋ยวเราจะพาไปดูอ๋อโต๊ะตรงนู้นอะไรอะ
ตรงนู้นคือน้ำตกเล่นได้
น้ำตกอ่ะ ใกล้ๆเลยอะนะ
มันมีน้ำใสมาก
อันนี้คือข้อควรปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยนะคะ โปรดเล่นน้ำเฉพาะช่วงเวลา ที่และจุดที่กำหนด ผู้ที่มีโรคประจำตัว หรือดื่มแอลเข้าไปควรหลีกเลี่ยงการเล่นน้ำ อย่าเล่นโดยลำพังโดยเฉพาะเด็ก ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง นับจำนวนเพื่อนอันนี้สำคัญนะคะนับจำนวนเพื่อนหลังเล่นน้ำเสมอ แล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็โทรได้ตามเบอร์นั้น ข้อสังเกตอันนี้ก็สำคัญค่ะข้อสังเกต และระวังจากน้ำป่านะคะ ระดับน้ำในลำห้วยสูงขึ้นอย่างรวดเร็วสีน้ำขุ่นเป็นสีน้ำตาลหรือดำมีเสียงดังจากต้นน้ำอย่างผิดปกติ ถ้ามีข้อเหล่านี้นะคะให้รีบขึ้นจากน้ำทันทีนะคะ ตามนี้เลย เดี๋ยวดูป้ายน้ำตกเขาบอกว่ายังไงบ้าง น้ำตกทีลอซูเป็นน้ำตกภูเขาหินปูนเกิดจากลำห้วย เดืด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 ประมาณนี้อ่านเอา อ่ะไปดูน้ำตก ตรงนี้เขาทำเป็นสะพานให้เราข้ามไปเพื่อ ได้ใกล้ชิดกับ น้ำตกขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง
แน่นอนแล้วไม่
โอเคทางสว่างไม่ใช่ทางสะดวก เดินไปนะคะ ทางเดินก็เดี๋ยวทางเดินก็ประมาณนี้ เป็นสะพานไม้ ไม้สูง นั่น
อ้าวออโต้ละ ระวังลื่นนะจับลูกด้วยระวังลื่น
โตอย่าให้เปียกนะ เปียกไปแล้วไม่ทันแล้ว นั่น
มันสวย
สวยไหมโอ้
เอาเท้าถึงน้ำ
สวยงามไม่ต้องถามความเย็น
ถ้ามีโอกาสก็จะกระโดด
อากาศยังเย็นมากน้ำคงจะแบบ เย็นเฉียบ
เป็นขนาดไหนหรอ เป็นขนาดไหนอ่ะยังขนาดไหน เย็นมากเลยเหรอ
อะไร
ถ้ามีโอกาสก็จะกระโดดลงไป
โดดไม่ได้ลูก โอ้ ธรรมชาติ ธรรมชาติจัดสรรให้สวยงามเสมอค่ะ เรียบร้อยเราถ่ายรูปกันเรียบร้อย อยู่ประมาณกี่นาที5 นาที
ไม่ถึงมั้ง
<laughs> จากที่เราเดินทางมา2 คืนแล้วที่เราเพื่อที่เราจะมาที่นี่
<laughs>
เรามาอยู่ตรงนี้5 นาทีนะคะแล้วเราก็กำลังจะกลับแล้วค่ะ
เดี๋ยวมันจะมีไคลแม็กซ์อยู่ตอนล่องเรือ
อ๋อ
เราจะ ล่องจากนี่ออกแม่น้ำสะโตงอะ
<laughs> เพ้อเจ้ออีกแล้ว
แล้วก็ที่ได้รอยต่อระหว่างแม่น้ำอิราวดีกับ
<laughs>
ฮวงโห
แม่น้ำสโตกไม่ใช่สโตงสโตก
อะไร สโตก
สโตก
แม่น้ำสะโตง
สโตงที่ไหนจังหวัดอะไร
<laughs> จังหวัดอะไรอ่ะ
พม่า
สโตกสโตกนี่อยู่ประเทศอะไรวะ
<laughs> โอเคตอนนี้เราก็เดินทางกลับ ไป อ่ะ
อ๋อมันจะหัก
ปั๊ม ขี่ช้างนะเขียวไหม
ที่รถ
เออขี่ปะขี่ของเกี่ยวมาลูก
ดูช่างป้อมน้าอู๊ดนี่เขาจูงลูกน้อย ดูสิ
นั่งดูเหงื่อออกเลยอ่ะ
ดูน่ารัก อบอุ่นซะไม่มีแหละ
Family Man
เดี๋ยวกลับไปคุณเชื่อผมเลยผมเป่าหัวให้ก็หมอมาทำนี้เปล่า
ใช่ ไม่เอ้ย
โอมจงกลับไปมีลูกโอม เวียงเวียงเวียงไปผมมีลูก
เออป๋อมปั๊มงง
คุณกลับไปผมมีลูกแล้วรอบเนี้ย
โอ้โห
ไปหาอาจารย์มาเยอะแยะมากมายลูกนี้มา
นี่
เขาบอกให้อะไรนะเคยดูเขาให้เอาแมวเขี่ยท้องให้
หาชักกล้องเลยทีแรก
อ้วน
อะไรอย่างงี้ด้วยไม่ใช่เหรอ
ไอมีลูกอ่ะก็ได้หรอกแต่ว่า ให้ออกมาแล้วอย่าให้แบบเป็นอย่างคนเป่าหัว
เลยไม่เคยซักเลยพ่อแกบอกแอบเรื่องไหนมามั้ง
ครับต้องให้เป่ากระหม่อมเนี่ยเดี๋ยวต้องเป่ากระโปรง
เลยซักเลย
เอา
ก็ดู
ป้อม
เอาดิ
ซักเลย รักมาก
ไม่ใช่เก่งจริงเก่งจริงพวกหัวไปก่อนดิ
โทรมาเดี๋ยวเป้าให้
เป่าให้ ยังปลุกไม่ตื่นเลยแต่เมื่อวานอะ
ปั๊มปั๊ม
ปั๊มปั๊มซดใหญ่เลยกระดกใหญ่เลย
น้ำมันสีนี้นะ
สีมรกตอ่ะ
สีเขียว สวยงาม
น้ำนิ่งเลยอ่ะ
ลึกนะเนี่ยทำเล่นไปเห็นอย่างเงี้ย
เออ
มาพับมาพับ
ท่าอะไรเยอะ
นะ
เดินหลบทางก็ เดินฝั่งใดฝั่งหนึ่งเขาจะได้เดิน หลบฝั่ง
หนูหมดเหรอลูก
หมด
หมดเหรอ หมดใช่ไหมลูก
ไปถึงรถเนี่ยปั๊มปั๊มเมาพอดีกระดกน้ำไปเยอะ
หนูหมดใช่ไหม
หนูหมด
แม่
คือตั้งใจว่าจะดึงแล้วโชว์เกงใน ต้องไปใส่เกง
ไม่มีสิทธิ์ได้เห็นกางเกงในกูหรอก พวกกูไม่ใส่
เฮ้ยตอนเราชี้ได้ปะ เนี่ยไปทำพวกเขาไว้นะ ถึงเวลามันเอาคืนมั่งนะ
มีไม่ตดด้วยเมื่อกี้ ผักอีกา ไปกินป่ะ
อะไรนะ
ได้เหรอ
ผักอีกานี่
ไหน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 
ไปเผาว่ะ นี่ไง
นั่นฝักดำ
ฝักอี
อ๋อดำๆนั้น
เผาแล้วก็
ฝักอีกาอะไรเขาไม่รู้
ไอ้ที่เขาไปกินกับน้ำพริกเหรอ
นั่นแหละ
อืม
อีกาผักอีกา
ที่เขาไป
แล้วก็นี่ ตอนเด็กๆก็ไม่ค่อยได้เล่นพี่เลนอย่างนี้ดีดึงเกงเงี้ย เขาว่าพวกเรานะเพราะว่าไม่มีมืออย่างเงี้ย พอเขาดึงปั๊บต้องถ่างขา
<laughs> โตตอบไปได้ด้วยลูกอยู่ข้างบน
มันจะต่อยอยู่แล้ว
แบกเธอไปไหนก็แบกเธอตลอด
โอ้ย แล้วใส่ช้างดาวเดินอย่างเงี้ยนะ
แค่พี่อยากพาไปไหนเลย
นี่มากี่รอบแล้วเนี่ยน้องปอมา
อุ้ม ท่านี้ด้วยนะ
รอบนี้น่าจะรอบที่7ที่8แล้ว
ที่เนี่ยนะ
แต่ละรอบพาใครมา
แต่รอบก็ดำน้ำมา
ต้อง
มาสั่นไม่สนสอนอะไรไงเอนดูโรอ่ะ
อ๋อ
ขี่มอเตอร์ไซค์รับไม่ได้
เอาแล้วไอ้มอไซค์วิบากอยู่ไหนแล้วเดี๋ยวนี้
อยู่บ้าน
ไม่ได้ขี่แล้ว ทำไมไม่เอามาขี่อ่ะ
เดี๋ยวมันจะบ้าไปยิ่งกว่าเดิม
มันก็เป็นชมไพรได้เหมือนกันนะ
โอ้ยมันต้องแข่งอย่างเดียวรถมันไม่ขี่เล่นไม่ได้ มันจะไม่สูดไง
พวกเปรี้ยวๆเนี่ยมีลูกสาวเนี่ย
ก้มหัวเลยลูก
ซึมหมดแหละ
ไม่เป็นไรตอนนี้ ซึมได้ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันในงาน ร้านยาดองร้านเดิม
นัดไปแล้วด้วยอ่ะ
ฮะ
นัดไปแล้ว
ว่าไปอะ
นี่ เด็กน้อยก็เดินจับมือกัน น่ารักจริงๆ
สองสาวสวย
เราดูเดินเหมือนเหยียบขี้เลย
ติน จับมือกับปั๊มไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่ามิกจับมือกับออโต้แล้วเดิน
มิกใครวะ
หลานผมอะ
หลานอ๋อ มิกใกล้อะกู
โอ้โห เอาอีกนู่นข้าวเหนียวมีตรงป้าเล็ก
มานี่มา
เดี๋ยวเคี้ยวให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยเอา
เอานี่ไหม นี่ผมกินแล้วไหม
ใครหิวมากนี่ป้าซื้อมาฝากเพื่อทุกคน
โอ้โห คำโตๆเลยเนี่ยโอ้โห อ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอร่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวยๆด้วย
อร่อยอร่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก้มสวยๆนะคะพี่ตินด้วยนะคะ
อาตีนนะลูก ตีนหมดยางตีนหมดยางลูกอ่ะตีนด้วย ขอบคุณค่ะ มาทางนี้
มานี่ทางกลับทางนี้ค่ะ
มาทางนี้ ตีกันถอยหลัง
นี่มาเร็วจับมือกัน
ทางนี้ลูกจับ
มาลูกมา
จับมือกันแล้วไปทางตามที่รถพี่
เดี๋ยวพี่เดินตามไปแล้ว
อ่ะจับมือจับมือ
ตินจับมือด้วยค่ะ
อยู่นี่แล้ว
กันจับมือกัน
จับมือด้วยค่
นี่
ได้เข้าไปเปล่า
ะ
เข้าไปมา
แล้วเขาจะมีวิธีการจับของเขาเออ
จับมือ
นี่ดิเห็นไหม
มา
อาจารย์ดีมีคาถาย่นระยะทาง
ระยะทาง กอยแนบเลย
เอ้ยมาทันเลย
อาจารย์กอย
ขาพี่หนุ่มก็ขาเราด้วย
เขามีคาถาย่นระยะทาง
มี ลงเดินได้ไม่สองก้าวละไอ้ก้าวเดียวเราก็ไปสองไปแล้ว
เนี่ยไหมลูก
เคี้ยวคำเล็กๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยกินค่ะ
เที่ยแน่แน่
ถือดีๆนะคะ
เอาไก่ปลาลูกข้าวเหนียวหมูก็มี
ฟินว่ะ
ป๊าปั๊มเที่ยวไหนมาคะเนี่ย
สองคนนี้ฟินจริง
เที่ยวไหนมาคะ
โอ้ระวังหมายพิษนะโก้นะ
เที่ยวอะไรมาคะ น้ำอะไรคะ ไปเที่ยวน้ำตกมาค่ะสวยไหมคะ
ๆเนี่ยเอาจริงเขาก็ตอบนะ
สวยมากไหมคะ
พี่เจไปไหน
เออ
พี่ตินไปไหน
เออ
พี่ไป
อุ้ยอุ้ยชน
พี่จินไปดูไหนมา
นี่หลบนะหน่อย
เออพี่ตินไปไหนมา
ไป พี่ตินไปไหนมา
อ่ะพี่ตินตอบเร็วพี่ตินไปไหนมา
ไปน้ำตกมาค่ะ
ไปจินไปดูน้ำตก
จ้าพี่ตินไปดูน้ำตกปั๊มปั๊มก็ไปดูน้ำตกใช่ไหมคะ
อืม
อร่อยไหมเนี่ย
น่าจะอร่อย
ดูจากเท่าที่ยัดในปากน่าจะ